พี่สิอยู่ที่สนามบินแฟร์แบงก์อลาสกามาดูกันว่าเพื่อนๆที่มา work ปีนี้ทำงานกันที่ไหนและมาจากมหาวิทยาลัยใดบ้าง
เมืองไม่ใหญ่ บ้านฟรี บรรยากาศดีนายจ้างใจดีด้วยค่ะ ชื่อมิวเรียนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เรียนอยู่ปี 4
เพียวค่ะ อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปี 5 อยู่ที่ Denali Rainbow Village อยู่ที่ Denali Park Alaska ค่ะ
พลอยค่ะ
อ้อยค่ะ ปี 4มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ งานที่ Taco Bell Soldotna Alaska ค่ะ
เพื่อนร่วมงานน่ารัก manager ใจดี อากาศดีดีมากันเยอะๆนะคะ
ผมตีเศรษฐศาสตร์มเกษตรปี 4 โจโจ้ศิษยศาสตร์ธรรมศาสตร์ปี 4 พวกเราทำงานที่ Anchor Inn Whittier Alaska
บอบางค่ะ เรียนวิศวะ สยามนูโดลซาวดอนนาอลาสก้าค่ะ เพื่อนร่วมงานน่ารักมากค่ะ
เกตค่ะ
หลิวค่ะ เฟิร์นค่ะ ชีมค่ะ ปี 4มกรุงเทพทำงานที่ Harbor 360 Hotel Seward Alaska
วิวสวยงานไม่เหนื่อย
เหนื่อย
แต่สนุก
เย้
ออมค่ะ สัญชัยค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปี 4 ค่ะ
โมจิค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ ปี 4 ค่ะ ทำงานที่ Seafarer Suite Homer Alaska ค่ะ เมืองสวย
บรรยากาศดี นายจ้างเลิศ มากันเยอะนะคะ
ชื่อยูริค่ะ
ชื่อผักกาดค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ
งานอยู่ที่ Black Diamond Resort Co. Healy Alaska เมืองในป่า มีม้าให้ขี่ บางทีได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ขอบคุณค่ะ
มินบริหารอินเตอร์ศรีปทุมปี 4 ทำงานที่ร้านวาลแมนคูเปอร์แลนดิ้งอลาสก้าค่ะ
ต้นปาล์มครับ อยู่ธรรมศาสตร์ปี 4 ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไป Waterfront Lodge Fairbanks Alaska ครับ
นี่แค่น้ำจิ้มนะ อยากรู้งานอลาสก้าเพิ่มเติมทักไลน์ @newstepworktravel ได้เลยนะคะ